คอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยนึงนะคะเป็น
ครับ
อี พี สอง So Serious Concert มีที่มาที่ไปยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ที่มาที่ไปเหรอ เอ่อ คือก็หลักๆก็คือ feedback ก่อนแหละครับ feedback จาก
ค่ะ
อี พี ศูนย์หนึ่ง อะไรเงี้ย คือจริงๆ เอ่อ ตอนนั้นที่เราทำ อี พี ศูนย์หนึ่ง อะเรา เรารู้สึกว่ามันคือ อี พี เดียวและ อี พี สุดท้าย อะไรเงี้ย แต่ว่าด้วย ด้วย feedback ของหลายๆคนที่สนุกกันอะไรเงี้ย แล้วตัวผมก็รู้สึกว่าพอเห็นทุกคนสนุกแล้วเรา เราก็มี passion ที่จะทำคอนเสิร์ตต่ออะไรเงี้ยครับ แล้วก็เหมือนคนจะชอบอะไรที่มันประหลาดๆแบบนี้อะ
อ่า
ก็ ก็เลย เอ่อ grooming idea กัน
อ่า
อะไรเงี้ยครับ กับตัวทีมงานด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเราทำในครั้งต่อไปเนี่ย เราน่าจะทำจริงจังขึ้นหน่อย
อืม
อืม อยากได้จริงจังหน่อย ผมก็เลย ถ้าจริงจังมันก็ มันก็น่าจะต้องชื่อจริงจังไปเลย
อ๋อ
นั่นคือ อี พี ศูนย์สอง ก็เริ่มต้นประมาณตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ จากธีมนั้น
อ่าฮะอย่างที่บอกอธิบายเพิ่มนิดหนึ่งทำไมถึงต้องเป็น So Serious Concert เพราะว่าชื่อคอนเสิร์ตของนนท์เนี่ยต้องไม่ธรรมดา ครั้งแรกคือทะเยอทะยานปะอ่าอ่าแล้วมาครั้งนี้
ใช่ ทะเยอทะยานนะครับ
อ่า
ก็รู้สึกไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เลยนะ ที่ ที่พี่ๆเขาเลือกชื่อคอนเสิร์ตจากผมไปอะไรเงี้ยครับ ในส่วนของจริงๆจังๆเนี่ย เรา เรารู้สึกว่าเราแค่อยากให้มันซีเรียสขึ้น
อืม
แต่ว่าถ้าใช้คำว่าจริงจังเนี่ย มันจริงจัง
อ่า
แต่พอเป็นจริงๆจังๆเนี่ย มัน
จะมีความน่ารักได้อยู่บ้าง
มันดูไม่ค่อยจริงจังแหละ
เออ
ซึ่ง ซึ่งมัน มันเป็นความย้อนแย้งบางอย่างอะไรเงี้ยครับใน
อ่า
ในแบบ wording แค่สี่พยางค์อะไรเงี้ย ซึ่ง ซึ่งตัวผมก็รู้สึกว่ามัน มันน่าจะสะท้อนความเป็นตัวเราอะไรเงี้ย แล้วก็ผมเห็นหลายๆคนก็ค่อนข้างตื่นตัวกับลุ้นกับชื่อคอนเสิร์ตในแต่ละครั้งอะไรเงี้ย ก็กดดันดีครับ กดดันดีในการตั้งชื่อแต่ละครั้ง
แล้ว feedback ครั้งนี้แฟนๆว่ายังไงบ้างกับ
ชื่อมันมาจาก
So Serious
เอ่อ ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดี แล้วก็รู้สึกว่า happy คือผมก็ยังไม่ได้ดู feedback อะไรมาก เพราะว่าตัวเราก็พยายามโฟกัสในตัวของการ
อ่า
ของการสร้างชิ้นงานนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย เพราะนั้นก็ happy ในในส่วนของผม
เพราะบางคนจะคิดอุ้ยเดี๋ยวจะเข้าไปต้องไปเครียดกับนนท์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อะไรนะ
ไปเครียดกับนนท์หรือเปล่ามาซีเรียสอะไรกันเนี่ย
ไปเครียดกับ
จริงๆผมอยากให้มันซีเรียสบ้างนะ เพราะว่าเหมือนกลุ่มคนดูก็มักจะบอกว่าผมไม่ค่อยจริงจังเลยกับการเล่นอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เพราะนั้นผมก็รู้สึกว่า เอ้ย แล้วถ้าจริงจังบ้าง
อ่า
จะเป็นยังไง
อ่า
อะไรเงี้ย
อยากเปลี่ยนภาพดาราตลกท่านหนึ่งของเราว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ ผม ผมอยากเปลี่ยนภาพด้วย ผมว่าคือแก่น แก่นของคำว่าคอนเสิร์ตเนี่ย เหมือนคนจะไม่เห็นคำว่าคอนเสิร์ตที่อยู่หลังชื่อในทุกๆครั้งอะไรเงี้ย ทุกคนจะมาหวังให้เราพูดอะไรเงี้ย ซึ่งมันคือคอนเสิร์ตไง
อ่า
อะไรเงี้ย ก็เลย เอ้ย จริงจังหน่อย อะไรเงี้ยครับ
อ่า
แสดงว่าครั้งนี้เราจะพูดน้อยลง
พยายามในทุกครั้งนะ จริงๆพยายามมา เราเริ่มพยายามจริงๆจังๆมาประมาณปีหนึ่งอะครับ
อ่า
ก็ยังไม่ไม่สำเร็จเท่าไหร่ แต่ว่าคิดว่าพอเราอยู่ในพื้นที่ตัวเองเนี่ยในการเล่นคอนเสิร์ตเดี่ยว เราน่าจะจริงจังได้มากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ภาวนาอยู่ครับ ภาวนาอยู่ให้มันจริงๆจังได้สักที
ความแตกต่างของ อี พี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง เป็นยังไงบ้างพอจะแบบเล่าให้ฟังสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
แตกต่างเหรอเอ่อถ้าตอบแบบดีๆเลยก็มีเยอะมากครับนู่นนี่นั่น ถ้าตอบจริง ๆ แล้วก็คือยังไม่เล่นเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าอย่างตอนครั้งแรกอะครับเราเราก็เซตไว้ประมาณหนึ่ง แล้วเราไม่คิดว่ามันมันจะขึ้นไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นคือในคอนเสิร์ตของเราในแต่ละครั้งที่เป็นคอนเสิร์ตของนนท์น่ะมันมันขึ้นอยู่กับคนดูเป็นหลักอะ
อ่า อ๋อ
เหมือนเราเราก็จะเป็นคนที่เล่นแล้วเราก็จะ flexible ตามคนดูอะไรอย่างเงี้ย
ไปด้นสดเอาตรงนั้นได้ด้วยเป็นยังไง
ไม่ไม่เชิงด้นสดนะจริงๆมันไม่ค่อยดีนะมันมันไม่ค่อยดีเห็นเห็นหลาย ๆ คนแบบพอเห็นเราทำแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะด้นอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งมันเป็นเรื่องอันตรายมากมันคือการว่ายน้ำแบบไม่ใส่ชูชีพอะ
อ่า
เพราะนั้นมันผมว่าถ้าเราไม่ด้นสดก็ดีครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือตัวผมเวลาทุกครั้งที่เราก้าวขึ้นไปเรารู้สึกว่าคนดูเป็นหลัก
อืม
คนดูเป็นหลักคนดูคือคือผู้ได้รับอะไรเงี้ยเพราะนั้นเราแค่ตอบโจทย์เขา
แต่เสน่ห์ของนนท์อาจจะเป็นในเรื่องของความ real หรือเปล่านะที่เกิดขึ้นตรงนั้นเวลาเราเห็นการ entertain ทั่วไปแบบไหวพริบเราจะดีมากเขาก็อยาก challenge เราในคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราหรือเปล่า
อืม เหรอครับแม่ผมไม่เคยพอใจเลยกับการด้นสดของผมอะไรเงี้ยเออก็ก็หวังว่าน่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับโดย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 ส่วนตัวคือเรารู้สึกว่าเราอยู่ณ moment ตรงนั้นน่ะเราสามารถทำอะไรได้ที่คนตรงหน้าเรา happy อะเราก็ happy อย่างเงี้ยใช่ๆ
แฟนๆมาดูนนท์อยู่แล้วแน่นอนแต่ว่าแขกรับเชิญก็คือหลายคนก็คาดคาดหวังเหมือนกันนะว่าเอ๊ะจะเป็นใครยังไงจะว้าวขนาดไหน
ใช่ครับ ในในปีที่แล้วเรามี guest เยอะมาก
ใช่
เยอะมากแล้วก็ทำให้ตัวผมก็ได้มีช่วงเวลาในการเอ่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าห้องน้ำ
อ่า
ทานอาหารตักบุฟเฟต์อะไรเงี้ยในช่วงที่แบบ guest เล่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าชอบระบบนี้ชอบระบบ
เอ้า ไม่ลดเหรอ
ที่แบบ
ไม่ลดเกสเพื่อ
ไม่ไม่ลดไม่ลดผมผมว่าน่าจะผมชอบการได้เดินแล้วก็เลือกแบบไม่ต้องรีบ
ไม่ลดเลย อ่า
อาได้ตักบุฟเฟต์ข้างหลังกินอะไรเงี้ย
แล้วปล่อยเกณฑ์เข้าไป
เพราะมันมันกินไม่ค่อยได้ช่วงคอนเสิร์ตอะมันจะมันจะ
อ่าปล่อยปล่อยสักกี่คนดีคะเกส
guest เหรอครับปล่อยสักกี่คนเหรอครับโอ้พูดเหมือนเป็นเป็นไม่ใช่คนเลยอะปล่อยสักกี่คนดีครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันตัวผมนะสำหรับสำหรับตัวผมนะแต่ว่าจริงๆเราก็มี hint มีอะไรที่ใบ้อยู่แหละครับใช่ซึ่งก็เห็นแฟนๆที่เอ่อเป็นยอดนักสืบจิ๋วโคนันกันอยู่เยอะอะไรเงี้ยก็
ตอนนี้ติดต่อทาบทามเขาไปยังคะ
จริงๆติดต่ออะไรเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
จะมีซ้ำคนเดิมไหมหรือว่าใหม่หมดเลย
เดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าหลักๆก็คือตัวหลักที่ที่ร้องในคอนเสิร์ตอย่างนนท์ธนนท์เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาสองวันหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ตัวหลักไม่ใช่เราเหรอคะ
ครับเอ่อครับคิดว่า
อยากให้เราแกล้งๆใบ้เพิ่มได้ไหม สำหรับ guest อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆในในรูปที่เราได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้คือเราพยายามที่จะ
มาเป็นคู่มาอะไร
hint hint หลาย ๆ อย่างครับ
อ่า
ใช่ลงไปในนั้นก็ลองไปสืบกันดู
อ่า
แต่เท่าที่ผมดู feedback นะเท่าที่ผมดู feedback นะ ยังไม่ถูกอยู่เยอะ
ยังไม่มีใครเดาถูกเลย
โอ้ยยังไม่มีใครถูก
ยังไม่ถูกอยู่เยอะ
เพราะว่ายังไม่มีใครมาไง
อย่างตอนแบบที่เราเป็นแบบ อะไรนะ
ยังไม่มีแขกแหละเดาถูกไม่มีแขก
ยังไม่มีใครตอบเรานนท์
ใช่แล้วก็เหมือนเหมือนส่วนมากก็คือไม่ค่อยอยากเล่นด้วยอะไรเงี้ยคนคนดูอะไรเงี้ย
เขากลัวนนท์หรือเปล่า
ไม่หรอกผมว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยก็คือหลังๆ feedback ที่เรา hint เรื่อง guest แขกรับเชิญนะครับผมผมประทับใจตรงที่คนดูบอกว่ายังไงก็มาอยู่แล้ว anyway อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งตัวผมก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยเออกดดันดีจังเลยว่ะประโยคนี้อะไรเงี้ยใช่ใช่ก็อย่างอย่างเราเราใบ้มันก็จะมีรูปสามคนใช่ไหมเป็นมนุษย์
อ่า
ยืนอยู่สามมนุษย์อะไรเงี้ยผมก็ดีใจที่คอนเสิร์ตจะมีพี่ๆสามโทนมาด้วยอะไรเงี้ย
โอ้ ไม่น่าจะครบแล้วนะ
ไม่ใช่
คนในใจเราอะ say yes หรือยัง
เอ่อคนในใจของผมเหรอครับ say say yes หมดแล้วนะในส่วนของ guest concert อะไรเงี้ย say yes หมดแล้ว
จะจะใบ้เพิ่มได้ไหมคะว่าเป็นใคร
อ๋อนี่จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมแล้วมันจะเซอร์ไพรส์ยังไงล่ะฮะเนี่ย
อ๋ออยากเซอร์ไพรส์
ใช่ผมว่าหลักๆก็คือความความสนุกของ อี พี ที่แล้วคือการที่คนไม่รู้ว่ามี guest อะไรบ้างอ่ะ
อืม
ใช่เพราะนั้นผมว่าผมก็อยากอยากให้มันสนุกไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าบางทีในการที่เราดูมหรสพแล้วเราไม่รู้อะไรบ้างอ่ะ
เออ
มันดี
มหรสพ
มันดีอย่างเงี้ยโอ๊ยไม่มีใครใช้แล้วเหรอครับ
เออ
เท่ดีค่ะเท่ดี
มหรสพครับมหรสพครับ
แล้วความรู้สึกตอนที่เป็น Impact Arena ค่ะ ความรู้สึกตอนที่รู้ว่าเคาะละ Impact
สเกลมันใหญ่กว่าเดิม
สเกลมันใหญ่ขึ้น
สองรอบด้วย
อืม ผมว่าทีมงานก็ดูสนุกอะไรเงี้ยเพราะว่าจากครั้งที่แล้วที่เราเล่นที่เล็กกว่านี้อะไรเงี้ย
อ่า
ก็ยังเอาสลิงไปโหนได้เลยอ่ะนึกภาพไหมเพราะนั้นผมว่าในการขยายมาที่
เออ
Impact Arena เมืองทองธานีเนี่ยก็น่าจะมีไอเดียที่มันพิเรนพิเรนอยู่
เออ
จากในทีมของ production อะไรเงี้ยเพราะนั้นตัวผมก็แค่รู้สึกผมก็สนุกไปกับมันเหมือนกันอ่ะเพราะนั้นก็ในในความรู้สึกผมเหรอกดดันไหมมันกดดันอยู่แล้วเพราะว่ามันก็มีมีความรู้สึกที่มันใหญ่ขึ้นมันกว้างขึ้นโดยส่วนตัวผมผมรู้สึกผมผมชอบเล่นในที่ที่มันกำลังพอดีพอดีอ่ะใช่แต่ว่าโดยส่วนตัวถามว่าคุ้นที่ไหนมากสุดในปีที่แล้วเราก็เล่น Impact Arena มาหลายรอบมากเป็น Guest Concert เป็นอะไรไปแจมไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ากับการเราเรารู้สึกเออเราเราคุ้นชินกับที่นี่ด้วยอะไรเงี้ย
แล้ว
ก็หวังว่าแฟนๆจะจะมากัน
มันมีความ proud ไหมแบบโอ้โหเราเป็นคอนเสิร์ตใหญ่
ไม่มีเลยครับไม่มีความ proud อะไรใดๆเลยมันเป็นมันเป็นการตัดสินใจที่ผมว่ามันก็คงคงเป็นเรื่องที่ท้าทายมากอะสำหรับทีมงานและผมอะไรเงี้ย
แต่แฟนๆก็ดีใจไงอย่างน้อยก็มีพื้นที่มากขึ้นในการที่จะได้เสียงในการจองบัตรแล้วล่ะ
ใช่แต่หลักๆคือเราเล่นที่นั่นเพราะว่า feedback ของคนดูด้วยว่าจัดจัดที่ที่ใหญ่กว่านี้ขอที่ที่ใหญ่กว่านี้ก็ในตอนนี้ก็เราเราก็สนองให้อะไรเงี้ยครับใช่ก็ยังไงก็อยากให้มากันเพราะว่าชนหลายคอนเสิร์ตเลยช่วงนั้นนะครับ
ช่วงที่ผ่านมานนท์ปล่อยเพลงแบบเยอะมากๆเลยเราจะได้เห็นการเอาเพลงเก่าๆของนนท์มา
ใช่ใช่
rearrange หรือว่าทำใหม่บ้างไหม
เพลงเก่ามา rearrange เหรอจริงๆผมชอบ cover ตัวเองอยู่แล้วเรื่อยๆนะผมผมชอบ cover ตัวเองนะเพราะว่า ตัวผมก็รู้สึกแบบเพลงที่ผมเล่าบางทีผมอยากเล่าในหลายๆมิติอะไรเงี้ยครับก็ในส่วนคอนเสิร์ตนี้ก็น่าสนใจถือเป็น choice น่าสนใจเดี๋ยวผมไปจดไว้แป๊บนึงยังยังไม่ได้คิดเหมือนกันนะ
ลูกทุ่งลูกทุ่งอะไรอย่าง
อ๋อลูกทงลูกทุ่งด้วยคุณพ่อผมชอบมาก
อ่า
ใช่ใช่แต่ว่าก็ต้องตามเคลียร์ลิขสิทธิ์เหมือนกันครับใช่
อ๋อ
ใช่ใช่
อย่างสองสองวันนะเพลงหรือ guest ไม่เหมือนกันใช่ไหมที่บอกเมื่อกี้
เพลงหรือ guest ไม่เหมือนกันใน
อืม
ใน อี พี ศูนย์หนึ่งครับเรา guest ไม่เหมือนกัน
อ่า
อืม
ใช่มันไม่ใช่กิมมิคหรืออะไร guest คิวไม่ได้
อ๋อ
นะ
แค่นั้น
ก็สลับกัน
แล้วครั้งนี้
แล้วครั้งนี้ล่ะ
แล้วครั้งนี้อ่ะ
น้องนี้สองวันจะต่างกันยังไงบ้าง
ผมว่าถ้าต่างกันก็ดีนะ
อืม
อืม
เหมือนเรายังไม่ค่อยรู้อะไรอะเนาะ
จริงๆรู้นะแล้วก็พูดไม่ได้ด้วย
อ๋อ ก็เลยต้องแบบว่านิดนึง
อืมอืมแต่ผมว่ามันเป็น pattern ที่น่าสนใจกับการสลับ guest ไปเรื่อยๆ
เออหรือสลับเพลงนะ
หรือแบบเอา guest มาเป็นตัวหลัก
เออ
อ่านึกภาพไหมเอา guest มาเป็นตัวหลักแล้วจู่ๆผมขึ้นไปอ้าวแขกพิเศษพิเศษนนท์ธนนท์อย่างเงี้ย ในคอนเสิร์ตนนท์ อี พี ศูนย์สองอ่ะ
เออ
ก็ก็เซอร์ไพรส์ดีหรือเราเอา guest ที่เป็นนักร้องมาขึ้นมาเราก็ไม่ให้ร้อง ถึงจะเซอร์ไพรส์เราเอานักร้องมาแล้วร้องเพลงมันก็ไม่ไม่เซอร์ไพรส์
นนท์พูดถึงบัตรราคาคอนเสิร์ตบัตรคอนเสิร์ตราคาเข้าถึงง่ายด้วยใช่ไหม
ราคาดีมากใช่ไหมฮะ
อืม
พึงพอใจทุกท่านนะครับสำหรับทุก feedback นะครับอยากจัดที่ใหญ่ขึ้นนะครับอยากได้บัตรที่ถูกลงด้วยนะครับทั้งที่ที่ใหญ่ขึ้นคือแพงขึ้นนะครับเอ่อตัวผมพยายามทำให้มัน เข้าถึงง่ายครับเพราะว่าอย่างตัวเราในในช่วงปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเราจะจำกัดงานมากขึ้นแล้วก็ได้เจอแฟนๆน้อยลงแต่ว่าในขณะเดียวกันเราได้ยังได้เจอความหลากหลายของแฟนๆที่เป็นเด็กๆเลย ที่เป็นแบบผู้ใหญ่เลยไม่ว่างอีกพอโตขึ้นก็ไม่มีเวลาเด็กก็ไม่ค่อยมีตังค์อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมอยากทำราคาบัตรที่มันทุกคนสามารถเข้าถึงได้
อ่า
เพราะว่าให้ให้เงินตรงนั้นมันไปอยู่กับการเดินทางหรืออะไรเงี้ยครับเพราะว่าเท่าที่เราได้รับ feedback คือมีหลายๆคนมาจากต่างจังหวัดบางคนมาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นก็อยากให้เอาเงินตรงเนี้ยไปใช้กับการเดินทางก็ดีซึ่งซึ่งเดินทางสนุกอยู่แล้วบ้านเรานะฮะ ก็เออแล้วก็เรื่องของโรงแรมที่พักอะไรเงี้ยครับกับหลายๆคนเพราะว่าเหมือนพอเราไปเล่นตรงนั้นมันก็ต้องไปอยู่แถวนั้นนะใช่ไม่งั้นมันก็ค่อนข้างติดพอสมควร
แต่คอนเสิร์ตนนท์นี่คือมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีดวงด้วย
ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ใช่เรามีแนะนำไปมูที่ไหนเป็นพิเศษไหมใช่อ่ามี
คาถาไหมคะ
คาถาอะไรที่พี่ต้องสวดก่อนก่อนกดบัตร
คาถามีอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้โหผมไม่ไหว้อะไรเลยผมไหว้แม่อย่างเดียวเวลาที่แบบ แม่หงุดหงิดผมอะไรเงี้ยใช่เป็นเป็นพระในบ้านเป็นพระในใจ
พระในบ้านอะไรอย่างเงี้ย เออ
ใช่แล้วก็ก็ก็รู้สึกว่า ขอให้ทุกคนโชคดีอ่ะ
เออ
ผมผมอยากเจอทุกคนอยู่แล้วแหละแล้วก็เท่าที่ดู feedback คือเราจัดสองรอบเพื่อให้มันแบบเยอะที่สุดอะโซเอาหรือไม่โซเอาแล้วแต่แต่อยากให้คนที่อยากมาได้มา อืมผมผมคิดประมาณนั้นนะเพราะว่าการทำคอนเสิร์ต อี พี ในแต่ละ อี พี จุดมุ่งหมายหลักคือการที่เราได้ได้เจอคนดูของเรา
ถ้านนท์
ในอ่ะ
ถ้านนท์มีโอกาสได้เล่นเครื่องดนตรีสักหนึ่งเครื่องนนท์อยากเล่นอะไรคะ
สักหนึ่งเครื่องเหรอครับพี่ๆอยากเห็นเครื่องอะไรอ่ะ
อ่า
ระนาดเอกอะ
ระนาดเอก
โปงลาง
ไม่มีใครนึกถึงอังกะลุงเลยเหรอ
ไห
อาจจะลุงต้องเป็นวงไง
ยืนเป็นแผงเลยเอา guest มายืนเป็นแผงแล้วก็ทำเสียงอังกะลุงแต่ละเสียง
อุ้ยได้นะเอาเกสมาสลับคนละโน้ตเลย
ได้ได้ไม่ห้ามกันเลยเหรอหรือว่าไง
คนไทยไปเรื่อย
อยู่กันเกือบร้อยเลยนะเนี่ยเราไม่ห้าม
ไหนๆก็มาคำว่ามหรสพแล้วไง
คือผมว่าก็เอ่อต้องต้องดูอย่างอย่างใน อี พี ศูนย์หนึ่งเราเราเล่นเปียโนไปอะไรเงี้ยก็ทุกคนดูงง
อ่า อ่า
ใช่ใช่ก็เลยไม่แน่ใจว่ายังไงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในเหนือเหนือเหนือสิ่งอื่นใดคือผมรู้สึกพอเราทำตัวโชว์ไปเรื่อยๆอ่ะเราจะเริ่มรู้ว่าเอ้ยท้ายที่สุดมันขาดอะไรเหมือนเราทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วอ่ะแล้วเราก็มาปรุงใหม่อยู่ดีอ่ะใช่
ในส่วนของการเตรียมความพร้อมร่างกายของเราแล้วที่บอกว่าสเกลเอ่อสถานที่ก็ใหญ่ขึ้นแล้วมันก็สองรอบแล้วมันก็อะไรหลายๆอย่างเราต้องเพราะงานนนท์ก็เยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละ
ใช่ ใช่ครับใช่งานงานหลังบ้านหน้าบ้านอะไรเงี้ยครับถึงแม้จำกัดแล้วก็ก็ยังอื้อหือตารางหนักอยู่
ต้องดูแลเตรียม เออนั่นน่ะสิ แล้วต้องทำยังไงมันจะได้ไหว
ผมว่ามันการเราเล่นการที่เราเล่นที่ใหญ่ครับโดยเฉพาะ Impact Arena เมืองทองธานีมันมัน challenge กับสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายก็ตัวผมนะณปัจจุบันที่เราเริ่มจำกัดมากขึ้นอ่ะเราก็ฟื้นฟูเรื่องของร่างกายมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็การอยู่กับพ่อแม่อยู่ที่บ้านอยู่กับคนที่เราคุ้นเคยอ่ะมันก็ฟื้นฟูจิตใจเราดีผมมองว่าผมค่อนข้างพร้อมมากกับกับ อี พี ศูนย์สอง นี้อะไรเงี้ยในในส่วนของปัจจัยตรงนี้
ก็คือไม่ได้เป็นกังวลในเรื่องของสภาพร่างกายหรือเสียงบางคนก็จะห่วงว่าเดี๋ยวมันจะแบบ
อ๋อ อาใช่ใช่ไม่รู้เป็นไรเสียงจะไม่ดีขึ้นมาเวลาเวลาเวลาจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ในช่วงใกล้ๆเออ
เอ่อเป็นมันเป็นอาถรรพ์อย่างหนึ่งอะที่เกิดขึ้นกับทุกคนไม่ไม่ไม่ใช่แค่กับผมอะก็ต้องพยายามก้าวข้ามให้ได้อะเพราะนั่นเพราะนั่นก็คือหน้าที่หนึ่งของเราอะอืม
เราก็เลยเอาเกสมาถมเพื่อจะได้รักษาเสียงเราไว้
เพื่อจะได้รักษาเสียงใช่ในขณะที่
อืม
guest ขึ้นเราก็มีการส่องกล้องอยู่หลังเวที
อ๋อ
ใช่ดูเสียงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาพูดถึงเพลงของนนท์บ้างดีกว่า
ขอบคุณมากที่เปลี่ยนเรื่องครับ
<laughs> ตอนนี้เพลงของนนท์ก็คือฮิตมากต่างชาติก็คือเอาไปร้อง
ฟูจิ
สาธุครับ
คุณฟูจิก็
อ่า
นำไปร้องในคอนเสิร์ตของเขาด้วย
ได้ได้ได้ฟังได้เห็น
รู้สึกยังไงบ้างอืม
ได้เห็นแล้วก็ยังยังกรี๊ดวี้ดว้ายอยู่ในใจอะไรเงี้ยก็ตัวผมจริงๆก็ขอบคุณแบบทุกๆศิลปินแหละครับที่เดินทางมาที่ไทยต่างประเทศหรือว่าบางคน cover ลงโซเชียลมีเดียที่ที่ไม่ใช่คนไทยเลยอ่ะ
อืม
คือสำหรับผมผมผมรู้สึกว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่ยากเป็นอันดับต้นๆในโลกเลยอ่ะมันมีวรรณยุกต์มีสระมีอะไรเงี้ยแล้วการการการที่เราพยายามทำภาษาไทยให้มันออกเสียงได้ง่ายหรือว่ามีความสากลมากขึ้นนะครับ
อ่า
มันมันก็เป็นเรื่องที่เราเราจะเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนว่าฝรั่งรู้สึกว่าเพลงโต๊ะริมมันมันร้องง่ายเพราะการออกคำที่มันไม่ได้ชัดมากซึ่งในในฝั่งของหลายๆคนอาจจะรู้สึกหงุดหงิดว่าทำไมมันมันไม่ชัดอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าดนตรีมันคือความ
อ่า
fluent อะความแบบลื่นไหลของภาษาของเมโลดี้อะไรเงี้ย
ตอนที่เห็นครั้งแรกเราคิดว่าโหเพลงเรามันดังไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมใช่ค่อนข้างค่อนข้างเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเราก็อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังเอาไว้นะครับพอพอมันได้รับมันก็เลยประทับใจ
อ่าแล้วอย่างตัวนนท์เองมีรู้ได้ติดตามผลงานตัวคุณฟูจิเป็นการส่วนตัว
ได้ดูได้ดูได้ดูผมก็ตอนแรกเขาก็บอกว่าเอ่อเนี่ยเขามาร้องนะเป็นศิลปินญี่ปุ่นเลยอะไรเงี้ยผมเคยได้ยินเพลงหมัดซงหลีอะ ใช่
มาซิลิมาซิลิ
ใช่ แล้วผมก็รู้สึกว่า อ๋อ คนที่ร้องหมัดซึงหลีเนี่ย เงี้ย ใช่ แล้วก็ประทับใจครับ แล้วเขาเล่นแบบ full song แกะละเอียดเลยอะไรเงี้ย
เพราะแฟนๆก็คิดไปไกลไงอู้จะมีโอกาสได้มา
ก็ยิ่งประทับใจ
collab กันไหมอะไรอย่างงี้
โอ้โหเหรอฮะ งานผมตอนนี้ก็ยังเคลียร์ไม่ทันเลยครับ งานผมตอนนี้ก็ยังเคลียร์ไม่ทัน
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งหนึ่งเรื่องราวดีๆสำหรับเพลงโต๊ะริมของเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่ผมว่าจริงๆมันก็ก็เราเราได้ feedback จากจากทางญี่ปุ่นอยู่เยอะอะไรเงี้ยแฟนๆที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมไม่คิดเลยว่าว่าเราจะมีเยอะขนาดนั้นน่ะใช่เขาก็มีมาหาดูมาฟังเพลงอื่นๆของเราอะไรเงี้ยซึ่งมันมันทำให้เรารู้สึกว่าดนตรีมันมันพาเราไปไกลขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยหลังจากปีนี้ที่เราก็ได้เล่นต่างประเทศเล่นอะไรก็สนุกอยู่แล้วอะ
นนท์มีงานเยอะขนาดนี้ ในปีนี้มีอะไรที่อยากจะทำหรือว่ากำลังจะมีอีกบ้างนอกจากคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้ค่ะ
อืมอยากทำอะไรอีกเหรอครับตอนนี้ ผมผมรู้สึกสนุกกับการได้ใช้ชีวิตนะ ณณปัจจุบันตอนนี้ อยู่กับพ่อแม่ อยู่บ้านแล้วก็มีเวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นเกมที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกมที่เรารัก
ใช่ๆแหล่งหลายๆไอเดียในตอน อี พี ศูนย์หนึ่งอะเราก็ได้มาจากเกมที่เราเล่น มาต่อยอดกับมันอะไรเงี้ย ผมรู้สึกสนุกกับการได้ใช้ชีวิตอะไรเงี้ยเราเราทำงานหนักมาตลอดสิบปีอะไรเงี้ยเข้มข้นมากในห้าปีแรกเข้มข้นไปอีกในสามปีถัดมาสองปีที่ผ่านมาเราเราเหมือนได้คูลดาวน์แล้วก็มีหลายอย่างที่มันตกตะกอนขึ้นในโลกที่มัน วิวัฒนาการไปไกลมากเราได้เห็นโลกใบเก่าของพ่อแม่ที่แบบพูดคุยอะไรเงี้ยเออมันมันมีหลายอย่างที่เราไม่รู้อะไรเงี้ย
เป็นสิบปีที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆ มันมาไกลเกินฝันขนาดไหนสำหรับตัวเรา
ตั้งแต่ได้เป็นนักร้องแล้วนะก็เกินฝันแล้วนะเพราะว่า เราก็รู้สึกว่าตอนนั้นเราเราน่าจะเป็นนักร้องไม่ได้อะ อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเราแค่อยากร้องเพลงไม่ต้องเป็นนักร้องก็ได้แค่อยากร้องเพลงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคิดคิดแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าแบบมันเกินฝันมาแค่ไหนมันเกินฝันมานานมากแล้วมันมันเกินฝันมาสิบเอ็ดปีแล้วอะ
อ่า แล้วมันมีฝันอะไรที่มากกว่านี้ไหมที่รู้สึกว่ายังอยากจะเป็น goal ที่อยากจะไปให้ถึงให้ได้
โดยโดยส่วนตัวผมไม่ได้มีฝันที่ใหญ่อะไรขนาดนั้นผมผมรู้สึกผมเดินในแต่ละก้าวให้ดีอะเดินให้เต็มเท้าเดินให้มั่นใจอะไรเงี้ยแค่นั้นค่อยๆไปแล้วก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะผมก็ไม่คิดว่าผมจะ อยู่ทำงานในวงการนี้มาสิบปีแล้วอะไรเงี้ยครับจากจากตอนนั้นที่แบบอ๋อมันคืออะไรเนี่ยวงการบันเทิงมันคืออะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
นี่ตอน
กับคำที่แฟนๆยกให้เราอะคือมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นมืออาชีพจริงๆเป็นศิลปินจริงๆที่ใช้คำนี้ได้แบบโดยแบบ complete เลย
โอ้
อย่างนี้แบบเป็น entertainer เรารู้สึกยังไงบ้างกับคำนี้เพราะว่าด้วยวัยเราก็ถือว่ายังแบบเด็กอยู่เลยแต่ได้คำนี้มาแล้วอะไรอย่าง
ใช่ ใช่ก็ ใช่ครับรู้สึกว่าผมยังเด็กอยู่เลยคือผมก็ยังยี่สิบกว่าๆอยู่เลยอะไรเงี้ยยัง ไม่ไม่ใช่แค่เป็นแฟนอะเราไปงานอวอร์ดล่าสุดงานแบบที่เป็นศิลปิน ชื่อใหม่ๆที่เพิ่งเดบิวต์เปิดตัวกันมาอายุเท่าๆกับเราเลยแต่ว่าเหมือนเราแก่กว่าเขาเป็นสิบปีอะ
เราเรากดดันเราเจ็บปวดตรงนี้
ผมตกใจมาก ผมแบบ คุณผมรุ่นรุ่นเดียวกับคุณเลยนะ
เออ
คุณไม่ต้องไหว้แบบหาหาหาระดับอย่างเงี้ย คุณ คุยเป็นเพื่อนกันได้เลยเราอยากเป็นเพื่อนเขาเราเหงาอะนึกออกไหมที่ผ่านมาเราอยู่กับรุ่นพี่มาตลอดแล้วพอ generation นี้ก็จะเป็นการ rotate แล้วไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือตัวของศิลปินอะมา gen ใหม่ๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นหนึ่งเดียวกับเขาอะและไอไอคำนี้แหละคำว่ามืออาชีพเขามากประสบการณ์เนี่ยทำให้เราแบบไม่มีเพื่อนสักทีอะ อะไรเงี้ยเออก็ก็รู้สึกแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีอะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาให้เราก็คือความเคารพเขาให้เกียรติอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเราก็ก็ให้เกียรติแล้วก็เคารพ
อ่า
เขาซึ่งซึ่งนั่นมันก็เป็น เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกขอบคุณนะครับขอบคุณมากเพราะว่าที่ผ่านมาเราทำงานโดยที่เราไม่เคยทำงานแบบสุกเอาเผากินอะ
อ่า
เราพยายามทำงานแบบ ให้มันดีที่สุด
อืม
เรามีปัญหาอะไรที่แบบเราสามารถแชร์ได้ด้านหน้าเราเราก็จะแชร์ ทีมงานเออเดี๋ยวนึงนะครับรอขยับนู่นนี่นั่นเราบอกตรงๆได้แล้วก็ในขณะเดียวกันผมโชคดีด้วยมั้งที่ที่คนดูแบบ โอเพนกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นฮัลโหลว่ายังไง เรียบร้อย
แสดงว่าคำนี้มันเป็น push มากกว่าที่จะเป็น pressure สำหรับเรา
สำหรับผมผมผมไม่เคยรู้สึกถึงความแบบ pressure ที่มันกดอ่ะผมผมรู้สึกว่าเรานักร้องเราก็ร้องให้ดี เราไปโชว์เราก็โชว์ให้ดี มัน simple แค่นั้นน่ะเหมือนเรามีหน้าที่ทำงานเราก็ทำงานกันให้ดี ก็ทำงานกันให้ดีทำงานร่วมกับใครก็ทำงานร่วมกันให้ดี อะไรเงี้ยซึ่ง เอ่อสิบเอ็ดปีแล้วครับมันก็เป็นอะไรที่มันสนุกมากแล้วก็เรารู้สึกดีใจทุกครั้งเลยที่เราไม่เคยทำงานมักง่าย
ซึ่งนนท์ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับรุ่นน้องๆ
ครับกดดันมาก
แล้วด้วยอืม
กดดันมากกดดันมากเอ่อ ชื่นชอบในระดับในในระดับที่พอดีครับ ใช่เห็นหลายๆคนแบบ ชื่นชอบมากอะไรเงี้ยผมก็แบบเกรงไปด้วยอ่ะเพราะแบบตอนที่เราดูเขาสัมภาษณ์ว่าเขาชอบเราอ่ะเรากำลังแบบนั่งลวกกาแฟอยู่นะมา มันเอ๊ะเขาชอบเรายังไงวะอะไรเงี้ยเรานั่งนั่งคนกาแฟอยู่เลยอ่ะ ก็แต่ถือว่าก็เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากเพราะว่าอย่างตัวเราเองก็เดินเดินตามรอยมากับพี่ๆครับที่เขาทำดีๆกันมาที่เขาตั้งใจกันมาเราเรียนรู้จากพี่ๆที่เขาซื่อสัตย์กับงานตัวเองเขามุ่งมั่นกับสิ่งที่เขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยในมุมของตัวผมเหมือนกันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็น big dream แบบว่าจะไปถึงจุดนั้นจะไปถึงจุดนี้ผมเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยผมดูขั้นต่อไปแค่นี้ผมผมอาจจะไม่ได้ดูแบบ ปลายทางอะไรเงี้ยใช่เพราะสำหรับตัวผมก็มันเกินฝันมาอยู่แล้วมันจะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้มันจะไปต่อแค่ไหนก็ได้มันมันอยู่ที่เราอะไรเงี้ย
ได้เวลาฝากถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้แบบ so serious แล้วค่ะ
ครับ โอ้โหเออเออผมลืมแล้วนะฮะเออ เอ่อเอ่อ Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim นะครับ Present นะครับ นนท์ อี พี ศูนย์สอง นะครับ So Serious จริง ๆ จังๆ คอนเสิร์ตนะครับ นี่เป็นการกลับมานะครับใน อี พี ศูนย์สอง อย่างเต็มรูปแบบมากขึ้น ใหญ่มากขึ้น นั่งได้เยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาย่อมเยามากขึ้นนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงได้ง่ายที่สุดนะครับ ก็ อี พี ศูนย์สอง นี้ครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้มาสนุกกัน เหมือนใน อี พี ที่แล้ว อี พี ศูนย์หนึ่ง ขอบคุณทุกคนมากเลยสำหรับทุกๆการตอบรับทั้ง อี พี ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ อี พี ศูนย์สอง ที่กำลังจะถึงนี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็มาเจอกันได้ครับ เราเล่นคอนเสิร์ตถึง สอง เดือนด้วยกันนะครับ สอง เดือนนะฮะ เราเล่น สอง เดือนนะครับ แต่วันละเดือนเท่านั้นเอง หรือเดือนละวันเท่านั้นเองนะครับ เราเล่นวันแรกนะครับก็คือ สามสิบ กันยานะครับ สามสิบ กันยา นั่นคือเดือนแรกนะฮะ เราเล่นเดือนถัดไปเลยฮะ ก็คือวันที่ หนึ่ง ตุลานะครับ สองรอบการแสดงด้วยกันนะครับ คิดว่าไม่ไม่น่าเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะปวดหลัง
แต่ถ้าแฟนๆเรียกร้องล่ะคะ
เราดักคอไปเลยแล้วเนี่ย
ใช่ผมผมผมพยายามดักคอให้ทีมงานได้ยินด้วยว่าไม่น่าเพิ่มแล้วนะครับอะไรเงี้ยใช่เพราะรอบที่แล้วก็คือขึ้นขึ้นสลิงไม่เคยสบายใจเลย ใช่ก็เอ่อคิดว่าทุกคนน่าจะได้มาสนุกกันครับ สามสิบ กันยาแล้วก็ หนึ่ง ตุลานะครับ ก็บัตรราคามีตั้งแต่ ห้าพัน ครับ สี่พันห้าร้อย สี่พัน สามพันห้าร้อย สามพัน สองพันห้าร้อย สองพัน และ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ ย่อมเยาไหมนี่โอ้โหหือหืออือกันแบบรายการครัวคุณต๋อยเลย
ซื้อบัตรได้ที่ไหนคะ
ซื้อบัตรได้แล้วนะครับ ที่ The Concert Application นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็วันนั้นไปสนุกกันครับ กดให้ได้นะครับ
ถ้าถ้าโซเอารอบหน้า อี พี ศูนย์สามราชมังไหมคะ
ผมว่าผมจะขายบัตรวิ่งนะ ให้วิ่งดูอ่ะ แล้วใครเหนื่อยก็ก็ take out ออก tap out ออกไปเลย ที่เหลือวิ่งดูหน้าที่ของเวทีก็คือหมุน คุณอยากดูให้ทันข้างหน้า คุณต้องวิ่งให้ทัน ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นมหกรรมของการ cardio ที่ดีมากๆอ่ะ ผมอาจจะ cross กับพี่เบเบ้ก็ได้ทำทียี่สิบห้าด้วยก่อนที่จะเริ่มคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมัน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 ไม่ได้อะไรนะจากประโยคนี้ ขอบคุณมากครับ